สวัสดีครับ Unboxing and Assembly แล้วก็ ประกอบรถนะฮะ รีวิว แล้วก็ทำสีแปะสติกเกอร์ body อันนี้แยกอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้เป็นคลิปประกอบนะฮะ Lexus lbx Morizo RR นะ ผมชอบแซวว่า Lexus นะ แต่สเกลมันก็1:32นั่นแหละ ตัวนี้ให้อะไรมาบ้าง ตัวนี้ให้ยาง ล้อฟัน ล้อฟิน แต่ไม่ใช่คาร์บอนนะฮะ แล้วก็ยางก็เป็นยาง slick ยางนิ่มๆธรรมดาเนี่ยแหละ ไม่ใช่ super hard นะฮะ โดยรวมไม่เหมาะเล่น Open Box ถ้าไม่ใช่อัปเกรด อย่างนิ่มเล่นยากนะฮะ รหัส 18661 นะครับ เป็น รถจริงที่ย่อสเกลเหลือคันเล็กนะฮะ เอาจริงๆนะ ตอนมันออกมาแรกๆ มันมี body มันเป็นสีขาวเนอะ ขาวนะ ข่าวลือว่ามันเป็น body สีขาว และพอดันขายจริงเป็น body สีน้ำเงิน ผมคิดว่าที่มันไม่ทำ body ขาว เพราะมันกลัวจะไปซ้ำกับยาริส พอยาริส VZ เป็น body ขาว แล้วก็โดยรวมเนี่ย มันก็แทบจะเหมือนย้อมแมวเลยอะ ก็คือตัว body เนี่ยมันจะเท่าๆกับยาริสเลยนะ ใส่ได้เหมือนกันเลยนะครับ ทรงสเกลเหมือนกันเป๊ะนะ เนี่ยมีตัวล็อกสีน้ำเงินด้วย ยาริสก็มี เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวทำคลิปประกอบยาริส เดี๋ยวเอายาริสมาเล่นอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวมาเทียบกับตัว Lexus เลยนะ body เหมือนกันเป๊ะ ยาง slick นิ่มนะฮะ โครง MA นะฮะ งั้นก็หมายความว่า body ยาริสก็ใส่โครง MA ได้ ล้อฟินแต่ไม่ใช่ คาร์บอน ชุดพาร์ท MA นะครับ แล้วก็ ตัวสติกเกอร์ที่ ค่อนข้างจะคล้ายเห็นไหม ตรงนี้มีรูเจาะด้วย เหมือนเป๊ะ ย้อมแมวปะเนี่ย โอเค คู่มือการประกอบนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะ มาประกอบโครง MA ให้เรียบร้อยนะฮะ ส่วน body ทำสีแปะสติกเกอร์ <laughs> แน่นอนช่องเราทำแยกนะครับ ใครอยากไปดูก็รอท้ายคลิปเลย มีลิงก์ท้ายคลิปนะฮะ ช่องผมลงวันละคลิปนะ บอกไว้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปแกะดูกันนะฮะ เอาละครับผมก็ลองประกอบกันเลยนะฮะลงมือประกอบกันเลย การประกอบโครง MA ถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดแบบมีอธิบายนะฮะก็สามารถดูได้ที่ playlist mini 4 wheel basic นะฮะ ประกอบ โครง FMA นะครับประกอบโครง MA นะฮะเมื่อกี้ผมพูด MMA ใช่ไหม โทษที ประกอบด้วย MA เพลินคือไม่ได้ประกอบ MA นานละ ประกอบโครง MA ก็ไม่ยากนะฮะก็เริ่มจากที่ใส่สะพานไฟก่อนเพราะว่ามันเป็นจุดที่ จะต้องโดนทับซ้อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใส่ตัวที่ใส่มอเตอร์แล้วก็ยัดมอเตอร์เข้าไปนะครับ อย่าลืมใส่สวิตช์ก่อนนะ พอหลังจากใส่พวกนี้หมดแล้วก็ จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนอกจากใส่ตัว เฟืองนะฮะเฟืองกับล้อ เรียบร้อย ก็อย่าลืมใส่เฟืองชมพูเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาไปก่อน นะ โอเค จากนั้นก็ใส่ตะไคร่ หลังใส่ตะไคร่เรียบร้อยแล้วก็มาใส่ล้อกัน ล้อฟินผม อย่างที่ผมบอกทุกครั้งผมชอบนะ เพราะว่ามัน ไม่ต้องกะให้มันเท่ากันซ้ายขวานะฮะ ก็คือยัดล้อเข้าไปได้เลย เท่ากันซ้ายขวาก็คือไอตัวก้านั่นแหละนะ ให้มันเท่ากัน โอเค เดี๋ยวใส่โลนะฮะ อีกไม่กี่ตัว เสร็จแล้ว เหมือนโครง MA ชิ้นส่วนน้อยเนาะ แป๊บๆ เนี่ย ใช้เวลา7นาที ในการประกอบ แบบไม่ใส่จาระบี ประกอบอย่างเดียว แต่ว่าไป7นาทีก็เท่ากับคันอื่นนี่หว่า หรือป่ะใครเคยดูคลิปผมคลิปเก่าๆไหมมัน7นาทีไหม ผมว่าใช่นะ โอเคเสร็จแล้วครับ ต่อมานะฮะเดี๋ยวเรา ทำ แปะสีลงสีแปะสีลงสีพร้อมติดสติกเกอร์นะครับ ตัว body รถซึ่งเดี๋ยวจะทำเดี๋ยว ในคลิปนี้ก็คือจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากดูแนว detail รายละเอียดที่ว่า แปะสติกเกอร์ตรงไหนอะไรยังไงทำสีอะไรยังไงเนี่ย สามารถไปดูได้ที่ท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะทำไว้ท้ายคลิปนะฮะ เราจะทำคลิปทำสีแปะสติกเกอร์แยกต่างหากนะครับโอเคไปดูกัน เสร็จแล้วนะฮะสำหรับทำสี body แปะสติกเกอร์นะฮะ แปะสติกเกอร์ไม่ยากใครอยากดูคลิปการทำสี body แปะสติกเกอร์สามารถดูได้ที่ท้ายคลิปก็จะทำไว้ให้นะครับ โอเคประกบเข้ากันเลยนะฮะ ไอตัวนี้ถามว่าใช้ล็อกสีดำล็อกได้ไหมของ MA ล็อกได้แต่ยากแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบสบายๆก็จะมีที่ล็อกเฉพาะนะฮะ เสียบเข้าไปใต้แบบนี้แล้วหมุนนิดนึง ล็อกแล้วจะล็อกง่ายขึ้นเยอะนะครับ เรียบร้อยตะมูตะมีนะฮะ Lexus นะฮะแต่ว่าชอบเรียก Lexus นะฮะที่แปลว่าจิ๋วๆอ่ะ โอเคครับ รถทามิย่า lexus หาได้ไหมหาได้ร้านไวรัส mini4wd มีลิงก์เพจตรงคำอธิบายใต้คลิปหรือจะคลิกแนะนำผลิตภัณฑ์ซ้ายล่างก็ได้นะฮะมีลิงก์แปะไว้ให้นะครับ คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ